น้องๆพี่ที่เคารพรักทุกท่านสำหรับท่านที่ชอบปลูก ต้นไม้ทุกชนิดนะครับช่วงเดือน3เดือน4เดือน5นะครับช่วงหน้าแล้งนะครับ มีบางคนบอกว่าปลูกแล้วจะตายเหี่ยวเฉา เพราะความอบอ้าวร้อนของอากาศนะครับ แต่ผมปลูกแล้วนะครับ ผมปลูกโดยระบบน้ำหยดครับ แล้วจะทำให้ต้นไม้ไม่ตายถึงหน้าฝนแล้วมันจะได้ติดเลยครับ อุปกรณ์ที่ผมทำนะครับคือกวดน้ำอารมณ์ ยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับนี่ หรือกวดน้ำเปล่าก็ได้ครับ นี่ จากที่เราเตรียมมานะครับ นี่ครับ จากนั้นเราก็ ใช้คัตเตอร์หรืออะไรก็ได้นะครับที่เราเตรียมมานะครับจะใช้อะไรก็ได้ครับ ทำการเจาะตูดนะครับ เจาะตูดตรงนี้ครับนี่ เจาะ ตรงนี้แล้วนะครับ นี่เป็นการ ทำที่บอกว่าไม่มีน้ำหรือที่นาที่อยู่ไกลน้ำหรืออะไรยังไม่มีน้ำเรารอน้ำนะครับนี่ครับ เจาะแล้วครับแล้วอีกก็มีอีกขวดหนึ่งนะครับนี่เจาะเหมือนกันครับ ก็ทำคัตเตอร์เลยครับเจาะ ตูนี่แหละครับ เป็นการประหยัดอีกอย่างหนึ่งนะครับประหยัด ทั้ง น้ำที่เราจะลดทุกวันนะครับ นี่ครับ แต่เราจะไม่ได้ลดทุกวันนะครับ เรานานทีเราจะได้ลดหรือไม่ลดเราก็ทำการเทน้ำนะครับนี่ครับ คือระบบนะครับ เราจะมี น้ำที่เราจะเตรียมมานะครับเราลดต้นไม้ให้ชุ่มก่อนนะครับครั้งแรกนะครับที่เราทำนะครับ จากนั้นแล้วก็เราเทน้ำลง ที่เราเจาะตูดนี่นะครับเจาะตูดขวดน้ำอัดลมแล้วนะครับหรือน้ำขวดนะครับ อันนี้ประมาณนี้นะครับผม จากนั้นเราก็ทำการ จะให้มันหยดแรงหรือหยด ไม่แรงก็ช่างนะครับ นิดนึงนะครับนี่แรงนะครับนี่ ถ้าไม่แรงก็ปรับนิดนึงครับปรับให้หยดอย่างนี้ครับ นี่ครับ จากนั้นเราก็มา ผมจะพาไปดูนะครับ นี่ครับ อย่างนี้ เราก็มาต้นไม้นะครับที่เราเตรียมไว้นะครับต้นไม้ที่เราปลูกแล้วนะครับ นี่ครับต้นนี้ผมวางแล้วนะครับนี่ ครับ จากนั้นท่านก็นำ ในการ นี่ครับต้นนี้เราหยดไม่ทันใช่ไหมเราเอาต้นนี้นะครับ เราปลูกแล้วนะครับนี่เราหยดเท่านี้ใช่ไหมครับ นี่ครับหยด นี่ครับนานๆทีหยดนะครับ นี่ครับเราก็ลงไปตรงนี้ครับที่เราเตรียมไว้ครับ นี่ครับเอาไว้ต้นมะม่วงนะครับหรือต้นไม้อะไรก็ได้นะครับ ถ้าจะดีถ้าไม่ให้ล้มนะครับเราก็เชือกมารัดครับหรือก้อนหินก็ได้นะครับ นี่ครับ ผมพาไปดูนะครับ ที่ผมทำไว้ผมปลูกนี่ครับ ปลูกตั้งแต่ ตั้งแต่เดือน3นะครับ เดือน3นี่ครับ แล้วมันเดือน4แล้วครับ ถึงเดือน5แล้วครับนี่เดี๋ยวผมจะพาไปดูอีกนะครับ มีตั้งหลายต้นนะครับ ที่ผมปลูกไว้นะครับ นี่ครับอีกต้นหนึ่งนะครับ เหมือนกันนะครับ นี่ครับ ทำเหมือนกันครับนี่ต้นมะม่วงมันมีหลายสายพันธุ์นะครับ นี่ครับ ไม่ตายครับ รับรองได้เลยครับ ถึงหน้าฝนนี่ ท่านจะได้โอ้โห ติดเลยครับนี่ครับ นี่เป็นอาจจะเป็นความรู้ ใหม่หรือเก่าไม่รู้นะครับ บางครั้งก็เป็นความรู้ให้ ทุกท่านดูนะครับ สำหรับนัก ที่จะ ทุกอาชีพทุกสาขานะครับ หรือข้าราชการหน่วยงานของรัฐหรือพระภิกษุสงฆ์ก็ทำได้นะครับ เพราะ เราทำได้ นี่ครับ จะปลูกไกลขนาดไหนก็ได้ที่ไม่มีน้ำมีอะไรเรารอหน้าฝนหรือรอ น้ำที่เรายังไม่มีนะครับนี่ครับ ผมจะพาไปดูอีกครับ เยอะนะครับผม หยด ไม่ต้องรดทุกวันนะครับ แต่เราต้องเพิ่มน้ำที่เราทำทุกวันนะครับ เพื่อมันลดเราก็เพิ่ม มันจะหยดไปตลอดนะครับ ถ้าเราลดวันหนึ่งนี่ โอ้โห หมดน้ำหลายลิตรหลาย ถังนะครับ แต่นี้เราไม่ต้องไปลดทุกวันนะครับนี่ครับ เราทำหยดไว้แล้ว มันจะหยดให้ทุกวันนี้ ต้นนี้ นี่ครับ นี่ครับเหมือนต้นนี้ครับ เขียวใหญ่ครับ นี่ครับต้นนี้ล้มเดี๋ยวผมยังไม่รัดนะครับนี่ ต้นนี้เหมือนกันครับ นี่ครับ หลายต้นนะครับ ประมาณ 20-30 ต้นนะครับ ที่ผมปลูกไว้นะครับ เยอะเยอะครับ ต้องรอน้ำมันเหี่ยวเฉาบ้างนิดนะครับนี่ครับ ต้นนี้ก็ติดแล้วครับ แต่ต้นนี้ผมยังไม่ใส่นะครับ ก็ยังไม่มี ขวดน้ำครับ กำลังรอขวดน้ำครับแต่ร้อนนะครับ ร้อนมากครับ แต่ก็ใส่น้ำหยดเลยครับ เพราะว่าเดือน5มันจะเขาว่าจะตายเพราะมันร้อน นะครับแต่ผมว่าหยดได้ทุกวันก็ดีนะครับ น้ำครับ นี่ครับ ตัวนี้ก็หยดแล้วครับหยด เดี๋ยวผมต้องเติมอีกครับขวดเล็ก นี่ตัวนี้ก็ นี่ครับ หยดเหมือนกันนะครับนี่ หยดมันจะได้ชื่นทุกวันครับ ไม่ต้องมาลด เช้าเย็นเช้าเย็นครับ เราแค่ รดน้ำ เติมน้ำที่เป็นขวดน้ำอัดลมหรือน้ำขวดที่เราเตรียมไว้ที่ผมทำนะครับ นี่ผมยังไม่ทำนะครับ นี่ครับ นะครับ จะได้ ไม่ต้องไป หาน้ำเยอะครับ มันจะหยดในระบบของมันเองเลยครับผม นี่ครับ คลิปนี้อาจจะได้ความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับผม ขอบคุณมากครับผมครับ สวัสดีครับผม